สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนการปรับแต่งไฟล์ php.ini เพื่อรองรับการอัปโหลดไฟล์ ปกติระบบจะกำหนดขนาดไฟล์ที่อัปโหลดค่อนข้างจำกัด ทำให้เราไม่สามารถอัปโหลดไฟล์ที่มีขนาดใหญ่กว่าที่ระบบกำหนดมาให้ได้ หากเราต้องการอัปโหลดไฟล์ที่มีขนาดใหญ่กว่าที่ระบบกำหนด เราจะต้องแก้ไขที่ไฟล์ php.ini หากเราเป็นเจ้าของและดูแลเซิร์ฟเวอร์เอง หรือทำเซิร์ฟเวอร์จำลอง ก็สามารถกำหนดขนาดไฟล์สูงสุดที่อัปโหลดได้ตามต้องการเลย แต่ถ้าเราเช่าโฮสต์ที่มีราคาถูกเพียงไม่กี่พันบาทต่อปี ก็จะไม่สามารถแก้ไขไฟล์ php.ini ได้ สำหรับการแก้ไขไฟล์ php.ini สามารถทำได้ดังนี้ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ Moodle เข้าไปที่โฟลเดอร์ Server เข้าไปที่โฟลเดอร์ PHP จากนั้นหาไฟล์ที่มีชื่อว่า php.ini ให้เปิดไฟล์นี้ขึ้นมา จากตัวอย่างจะเปิดด้วย Notepad ให้ไปที่ Edit Find แล้วค้นหาคำว่า post_max_size แล้วคลิก Find Next เราจะกำหนดขนาดไฟล์สูงสุดที่อนุญาตให้ผู้เรียนส่งเข้ามาได้ ปกติระบบกำหนดมา 8 เมกะไบต์ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้งาน เราจะเปลี่ยนให้เป็น 50 เมกะไบต์ ซึ่งน่าจะเพียงพอต่อการใช้งาน ต่อไปเราจะค้นหาคำว่า upload _max_file size แล้วคลิก Find Next เราจะกำหนดขนาดไฟล์สูงสุดที่ให้ผู้ดูแลระบบสามารถอัปโหลดได้ ปกติระบบจะกำหนดมา 32 เมกะไบต์ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้งาน หากมีการสำรองข้อมูลเกิดขึ้น จะได้ก้อนไฟล์ backup ที่มีขนาดใหญ่มากกว่า 32 เมกะไบต์ หากต้องการนำมา restore จะไม่สามารถทำได้ ดังนั้นจะกำหนดเป็น 100 เมกะไบต์ จากนั้นคลิก Cancel ปิดหน้าต่างค้นหา แล้วคลิก File Save แล้วปิดไฟล์ php.ini เมื่อไฟล์ php.ini มีการเปลี่ยนแปลง จึงต้องทำการปิดเซิร์ฟเวอร์ โดยการปิดหน้าต่าง Command แล้วเริ่มการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ โดยดับเบิลคลิกที่ Start Moodle ตอนนี้ Moodle ก็กลับมาพร้อมใช้งานแล้วครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าการกำหนดค่าในไฟล์ php.ini สามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์และดูแลเซิร์ฟเวอร์เอง หากเช่าโฮสต์ที่มีราคาเพียงไม่กี่พันบาทต่อปี จะไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง และไม่สามารถบอกผู้ให้บริการแก้ไขให้ได้ เนื่องจากทำให้มีการใช้ทรัพยากรมากขึ้นนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ